สลัดของเรากินไม่ทันแม่แหม่มก็เลยปล่อยให้ออกดอก ตอนนี้ดอกของเขาเริ่มแก่แล้วนะคะแม่แหม่มก็เลยตัดสินใจที่จะตัดดอกเขาเพื่อจะเก็บเมล็ดเอาไว้ลองเพาะดูนะคะ แต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเมล็ดของเขาจะสมบูรณ์ เวลานำมาเพาะแล้วจะงอกเป็นต้นอ่อนให้เราได้เก็บกินหรือเปล่า ส่วนมากก็จะปล่อยให้เขาร่วงหล่นลงพื้น แล้วก็งอกเป็นต้นอ่อน แล้วก็ย้ายไปปลูกในที่ที่เราต้องการ แต่รอบนี้แม่แหม่มตัดดอกเลยนะคะ เพื่อที่จะเก็บเมล็ดเอามาลองเพาะดูค่ะ ถ้าเราอยากรู้เราก็ต้องลงมือทำแม่แหม่มเองก็ไม่เคยเก็บเมล็ดไว้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าต้องเก็บแก่ประมาณไหนจริงๆแล้วเป็นผลพลอยได้มากกว่านะคะ เพราะแม่แหม่มกินสลัดไม่ทันก็เลยปล่อยให้เขาออกดอก เราก็ทิ้งสวนบ่อยมากด้วยนะคะ ทิ้งไปหลายวันเลย อย่างรอบนี้แม่แหม่มทิ้งไปเกือบสิบวันด้วยกัน กลับมาถึงดอกสลัดของเราก็เริ่มบานกันแทบทุกดอกแล้วนะคะ แต่บางดอกก็ยังไม่บานนะคะ แต่ตัดสินใจตัดเลยดีกว่า ลองดูค่ะว่าเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์พอที่จะให้เราขยายพันธุ์ต่อได้ไหม
ก็คือเอามาให้เขาแห้งก่อน เพราะบางดอกก็ยังไม่แห้งนะ จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเก็บเมล็ดไว้แบบนี้ก็ได้นะ คือไม่ เพราะแค่เราจะปลูกกินอ่ะ เราซื้อมาแค่ซองนึงก็ปลูกได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แต่อันนี้คือแม่แหม่มทิ้งสวนไปเกือบสิบวันนะคะ กลับมาแล้วเขาดูดิ บานเต็มเลยอ่ะ แม่แหม่มก็เลยอ่ะลองตัดดู ลองตัดเก็บไว้ดู เผื่อเขาจะงอก แต่ก็ไม่ได้หวังผลนะ เพราะแม่แหม่มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องตัดแก่ขนาดไหน แต่ถ้าปล่อยไว้ แม่แหม่มก็กลัวเขาจะปลิวไปทั่วแหละประเด็นก็เลยเออตัดดีกว่า อย่างน้อยก็เอามาเก็บ อันนี้จะรอให้เขาแห้งสนิทก่อนนะ แล้วจะลองมาเพาะกันดูอีกทีนึงเนาะ ว่าจะงอกไหม เนี่ยค่ะ ทำไว้แบบไม่หวังผล ผักชีแม่แหม่มก็ตัดเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วที่ผักชีที่ทุกคนเห็นอยู่นะแม่แหม่มซื้อมาแค่ยี่สิบบาทเองนะ ที่ปลูกกินทั้งปีนะคะ ข้ามปีเลยก็มี แต่คือถ้าเราจะปลูกกินแค่ปลูกกินนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขาออกดอกขนาดนี้แล้วค่ะ เก็บกินเก็บใช้เนี่ย ยี่สิบบาทก็กินไม่หมดแล้วปีหนึ่งนะคะ